ผู้ประกาศข่าวคนดัง ต้นกล้าชัยอนันต์ปัญชู โพสต์อำลาช่อง 7หลังอยู่มา 13 ปีปิดตำนาน กล้าลองกล้าลุย บอกจากนี้เราเลือกแล้วทำเอาแฟนคลับใจหายไม่น้อยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้นกล้าชัยอนันต์ปัญชูผู้ประกาศข่าวคนดังช่อง 7ที่ประจำอยู่รายการสนามข่าวกับช่วงกล้าลองกล้าลุย พาเจาะลึกทุกอาชีพในประเทศไทยเพื่อให้คนทั่วไปรับรู้และเข้าถึงความยากลำบาก ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งเอาไว้ว่า ศุกร์นี้ วันที่ 28 เมษายน 66 ผมเองจะทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าว ช่อง 7 HD วันสุดท้ายละครับ 13 ปีกับอีก 6 เดือนที่บ้านหลังใหญ่หลังนี้อบอุ่นสุขใจอิ่มใจให้โอกาสให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่าง เป็นความรู้สึกที่ยากจะเอ่ยได้หมด แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กต่างจังหวัดอย่างผมมากๆถึงมากที่สุด ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านทั้งในอดีตและปัจจุบันที่รักและเอ็นดูผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณพี่หน่อง สมเกียรติขอบคุณเฮียเกียง ขอบคุณพี่หนุ่มกฤษณะ ขอบคุณพี่สมโพธขอบคุณพี่กบ ขอบคุณพี่โด่ง และผู้ใหญ่ท่านอื่นๆที่ผมอาจเอ่ยชื่อไม่หมด ขอบคุณช่อง 7 ขอบคุณที่ให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง ขอบคุณที่ให้ผมได้คิดสร้างสรรค์งาน จนผมค้นพบว่า กล้าลองกล้าลุย มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ขอบคุณทีมทั้งเบื้องหน้า และเบื้องหลังน้องๆโปรดิวน้องๆแต่ละโต๊ะทีมสนามข่าวทีมตัดต่อ กราฟิกทีมเทคนิคทีมช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพและอื่นๆไว้เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ สิ่งที่เราจะเผชิญต่อจากนี้เราเลือกแล้วดังนั้นมันคือสิ่งที่ดีที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาตลอด รักคุณผู้ชมทุกท่านจนกว่าจะพบกันใหม่ต้นกล้าชัยอนันต์ ปัญชูปลอหลังจากนี้จะขอพักหน้าจอไปก่อนนะครับ